โม อมีนาเผยภาพสถานที่ไว้อาลัย แตงโมนิดา ถูกตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม จากความตั้งใจของทุกคนที่รักนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ครั้งสุดท้ายอยากให้อยู่กับความทรงจำที่สวยงาม จึงได้ร่วมใจกันจัดพิธีไว้อาลัยอย่างสวยงาม ล่าสุดโม อมีนาได้เผยภาพของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูง สถานที่พิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา ถูกประดับประดาด้วยดอกไม้ไว้อย่างสวยงาม มีภาพของแตงโมในทุกๆอิริยาบถประดับไว้เป็นความทรงจำของทุกคน โดยโม อมีนาได้นำภาพทุกๆมุมของพิธีไว้อาลัยมาให้เห็น ซึ่งวันนี้เธอและเบิร์ตแฟนหนุ่มของแตงโม เดินทางมาช่วยงานด้วย จะเห็นว่าในงานจะมีมุมลูกโป่งเป็นความตั้งใจของเบิร์ตที่รู้ว่าคนรักชอบลูกโป่ง จึงจัดทำให้อย่างสวยงาม และโม อมีนาได้เขียนขอบคุณพี่เอ ศุภชัยและพี่อ้ำพัชราภา ที่ร่วมใจทำเพื่อน้องสาวเป็นครั้งสุดท้าย โดยบอกว่า งานพี่สวยมากค่ะ แม่เอ พี่อ้ำ ลูกโป่งของพี่น่ารักที่สุด พรุ่งนี้เจอกันนะพวกเรา